โวโร
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Nurdin ma อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีปิดโปรแกรมอ่านออกเสียงที่จะอ่านแบบนี้นะครับใน OPPO a3s แบบนี้
โฟโต้ เฟซบุ๊ก
เวลาเราแตะบนหน้าจอเขาก็จะอ่านทั้งหมดที่เราแตะ
เฟ คาเลน
YouTube Messenger ลองแบบนี้นะครับ ลองผมจะเข้าใน Facebook
โวโรมิงเทเรียมหาโวโรมิงเกมเซนโวโรมิงโวเทแอปโวโรมิงเพนเกเชอร์โวโรมิงเกมแอปเกมเซนไลน์เฟซบุ๊ก
เดี๋ยวกัน หา นี่ครับ Facebook เขาก็จะบอกว่า
เฟซบุ๊ก
มีคนเขียนตัวอักษรอะไรบ้าง มันก็จะแสดงให้เราเห็น แต่คนตาบอดมองไม่เห็นเขาก็จะอ่านให้แบบนี้นะครับ
ปไบด้ามาและคนอื่นๆอีกสามคนได้แชร์โพสต์ โพสต์เมนู ปาบังงงอบังจี เมื่อวานนี้เวลา สิบสองนาฬิกา
เขาจะบอกเวลาด้วยว่าโพสต์เมื่อไหร่แบบนั้น ส่วนคนที่ตาดีก็อยากปิดนะครับ เพราะว่ามือไปเผลอกดตรงนี้ มันก็จะปิดยากนะครับ ต้องเลื่อนสองนิ้วเพื่อเลื่อนหน้าจอนะครับ แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานนะครับ มันยากสำหรับคนตาดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีปิดโปรแกรมนี้ โปรแกรมนี้ชื่อว่า TalkBack ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ
หน้า
การตั้งค่า
หน้า เทเรียม หน้าแรก ยก เทเรียม แอป
เราต้องเจอการตั้งค่าให้เจอนะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อ เคล็ดลับการใช้ เครื่องคิดเลข กล้อง คอลัมน์สอง สามมาร์ค เคล็ดลับการใช้กล้อง
เดี๋ยวก่อนนะ
แถวสอง การตั้งค่า
ไปที่การตั้งค่าตรงนี้เลยนะครับ
การตั้งค่า ใบ
สำหรับ OPPO a3s รุ่นอัปเดตซอฟต์แวร์เป็น ColorOS ห้าจุดสอง เขาจะตั้งชื่อว่าการช่วยสำหรับการเข้าถึง แต่เมื่อ ColorOS ห้าจุดหนึ่ง ใครที่ยังไม่ได้อัปเดต ก็เขาจะชื่อว่าไร้พรมแดนนะครับ ก่อนอื่นให้ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมก่อนนะครับ
ความ การ แบต การตั้งค่าเพิ่มเติม
เฮ้ย ไม่ใช่
บัญชีและ ย้อน
การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ
การตั้ง OPPO ครับ การอัปเดต การตั้งค่าเพิ่มเติม
ตรงนี้นะครับ
การตั้งค่า ตัว
แล้วไปที่การการช่วยสำหรับการเข้าถึงนะครับ
ตัวเลือกสำหรับการ การช่วยสำ
การช่วยสำหรับการเข้าถึง
การ
แล้วก็จะมีโหมด
แสดงราย
แล้วก็จะมีโหมด TalkBack นะครับ เขาจะติดตั้งทุกรุ่นนะครับ แต่บางตัวก็ไม่ติดตั้งให้นะครับ ก็ดีแล้วสำหรับคนตาดี แต่ถ้าคนตาบอดก็ต้องไปดาวน์โหลดใน Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า TalkBack ของ Google นะครับเออแล้วก็กดที่ TalkBack ตรงนี้นะครับ
จอแสดงผลลัพธ์ของการแปลตัวชี้ของการขยายปิดแปดจาก เลือกเพื่อให้อ่าน เลือกเพื่อ TalkBack เปิดสี่
TalkBack นะครับ ลองฟังคำอธิบายของ TalkBack นิดหนึ่งนะครับว่าใช้งานอย่างไรแบบนี้ครับ
เมื่อเปิด TalkBack อุปกรณ์จะอธิบายและอ่านออกเสียงรายการต่างๆ เพื่อให้คุณใช้อุปกรณ์ได้โดยไม่ต้องมองหน้าจอ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ที่มีความพิการทางสายตาหรือมองเห็นไม่ชัด วิธีไปยังส่วนต่างๆ เมื่อใช้ TalkBack มีดังนี้ เลื่อนไปทางขวาหรือซ้ายเพื่อไปยังรายการต่างๆ แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานรายการ ลากนิ้วสองนิ้วเพื่อเลื่อน วิธีปิด TalkBack มีดัง ภาพรวม
แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็กดที่สวิตช์มุมขวาบนของหน้าจอนะครับ กดตรงนี้
กำลัง เลือกไว้
กดตรงนี้แล้วกดปิด
การ ปิดปุ่ม
นี่ปุ่มปิดนะครับ เขาจะเขาจะแสดงให้เราเห็นว่าต้องการปิด TalkBack หรือไม่ แล้วก็กดปิด
ปิดปุ่ม
แตะสองครั้งนะครับ เราก็ต้องใช้งาน TalkBack โดยแตะสองครั้งกดตรงนี้เลยนะครับ ปิด
ปิด TalkBack อยู่
เท่านี้เราก็ใช้สมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่นนะครับ ลองดูนะครับ ลองผมจะเลื่อนหน้าจอแบบนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนได้สบายนะครับ ไม่ต้องแตะสองครั้งไม่ต้องเลื่อนสองนิ้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ